สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้ก็ออกมาเอากล้วยอยู่นาครับ มาเอากล้วย ว่าเอาไปกล้วยไปใส่บุญนะครับ พาชม อันนี้ ตรงนี้เป็นปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันที่ปลูกไว้ได้ 3 ปีแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยไปหว่างสัปดาห์ที่แล้วอะครับ ปลูกใส่ไร่นา ตรงร่องกลางนี่หว่านข้าวครับผม หว่านข้าวใส่ร่องกลาง ไปพาเดินชมครับ เดี๋ยวเราสิไปเอากล้วยพู้น กล้วย ป่ากล้วยอยู่มุมพู้นครับ ฝั่งห้วยทางพู้น ปาล์มก็เพิ่งสับขายไปรอบหนึ่งแล้วครับ บัดทีนี้ก็สับไปแล้ว น้ำมาพอดี น้ำท่วม แล้วลักษณะต้นก็สูง ฝั่งพู้นเป็นป่าอ้อยครับ ออกทะลายเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ครับ ช่วงนี้ ยอดก็เดินดี ช่วงนี้ก็สิเป็น รู้สึกเป็นทะลายตัวผู้มาหลายอยู่ครับ รอบฝั่งหั้นก็นก นกครับ นกลงกิน อันนี้เป็นยังกัมบินะครับ ยังกัมบิ ML 161 อายุ 3 ปี ระยะปลูก 9 คูณ 9 ครับ ระยะปลูก 9 คูณ 9 ก็ออกทะลายมาก็ ส่วนมากก็นก นกกินครับ นก ซุมนกลง นกกับหนูลงกิน ก็เลยเซาได้สับ นะครับ ลักษณะทะลายก็อยู่ประมาณนี้ บางต้นก็ออกผู้แหน่ครับนี่ มีตัวเมียตัวผู้สับกันไปครับ นี่เบิ่งทรงต้นนะครับ แปลกบ่ครับนี่ ต้นนี้สิแปลกกว่าหมู่ แต่ว่าก็ถ้าว่าแปลกก็คล้ายๆกันหมดแหละครับนี่ ใบคล้ายๆ แต่ว่าอันนี้เป็นใบถี่ ก็ออกช่อดอกตัวเมียมาเยอะครับ หลายอยู่ ช่อดอกตัวเมียก็หลาย รอบนี้น่าจะช่วงเดือนหน้าครับ พฤศจิกา จั่งสิเริ่มสับอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนี้ปล่อยให้นกกินก่อน ปล่อยให้นกกินก่อนครับรอบนี้ เพราะว่ามันยากงานหลายอย่างครับ เทิงมันก็บ่ทันใหญ่ ทะลายก็บ่ทันใหญ่ปานใดครับ ทะลายหนึ่งก็อยู่ประมาณ 4-5 กิโล ประมาณนี้ ก็เลยปล่อยไว้ก่อนครับ 4-5 กิโลนี่ปล่อย เลยปล่อยให้นกกินก่อน ว่ารอบหน้าเราจั่งสิเอา ลักษณะต้นก็ประมาณนี้ครับนี่ ปาล์ม 3 ปี นี่ครับ ทะลายก็มีทั้งตัวผู้ตัวเมียครับนี่ ตัวนี้ก็เน่านี่ ปล่อยให้เน่าไปเลยนี่ นกกินหลายพุ้น ชั้นพุ้นก็เป็นตัวเมีย ตัวผู้สับกัน กล้วยครับ สูง เฮาสิได้จักหวีจักเคียจั่งมาชมครับ เดี๋ยวพามาเอากล้วย อันนี้ก็บ่ทันแก่ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วครับนี่ตัวนี้ พุ้นอันนั้นหย่อนลงในน้ำ เดี๋ยวเราสิเอาอันหย่อนลงในน้ำก่อนนะครับ อีกเครือหนึ่ง อันนี้ก็ยังบ่ทันแก่ครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเครือหนึ่ง โอ้ เครือหย่อนลงในน้ำลึกเลยครับ เราสิเอาได้จั่งใดน้อ แต่ว่าก็บ่ทันแก่ดอก ไปเบิ่งเครือ ส่วนมากหย่อนลงในน้ำก็บ่ทันแก่ครับ พู้นอีกเครือหนึ่ง อันก็บ่ทันแก่ เครือนี้ก็บ่ทันแก่ อันนี้แก่ไปครับนี่ หน่วยยังบ่ทันเต็มอยู่ อันนี้ใบบ่มีแล้ว น่าจะ ก็สิเอาอยู่ครับนี่ นี่ใบบ่มีแล้ว เพราะกล้วยใบหายครับ ต้นนี้ นี่ครับ เพราะใบกุดแล้วครับ พู้นอีกเครือหนึ่งครับ อยู่ในน้ำเลย สิเอาได้จั่งใดครับ อยู่กลางห้วยเลย เอาจั่งใดน้อเนาะ นะครับ เดี๋ยวหาวิธีเอานะครับ ห้วยเลย ตกน้ำเลย นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีๆ ยามมื้อเช้า พู้น เบิ่งต้นนี้ ชมสวนปาล์มไปนำครับ ตัวผู้ เบิ่งลูกใหญ่ขนาดครับนี่ ลูกเขาใหญ่ขนาด ชั้นตัวเมียนะครับ อันนี้ชั้นตัวผู้มา แล้วก็ขึ้นเป็นชั้นตัวเมียอีก รอบคอ แปลงนี้ก็ลง 100 กว่าต้นครับ แปลงนี้ พื้นที่บ่หลาย ต้นนี้ก็ดกครับนี่ นี่ครับ ก็คือชั้นนี่ปล่อยเน่า แล้วขึ้นตัวผู้ ดอกตัวผู้มาชั้น แล้วก็อีกชั้นนี่เป็นตัวเมีย น่าจะเมษา น่าจะได้ตัด ชั้นตัวเมียหมดแล้ว ปล่อยโลนหมด โคนใหญ่ดีครับ ครับ โคนใหญ่มาก โอเคครับ จบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับผม